คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนละไพ่ Channel แล้วพี่น้อง เมื่อนี้ก็นอกสถานที่นะครับพี่น้องป่าอ้อยพี่น้องเมื่อนี้ กับมาเบิงสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่กินอยู่ซุมื้อนะครับ แต่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับนั่นก็คือต้นมะละกอนะครับ หรือว่าต้นมะฮุงบ้านเฮาแหละพี่น้องครับ ต้นมะละกอนะครับ เป็นผลไม้ที่สามารถทานได้ดิบ แล้วก็สุกนะครับ ซึ่งมีรสชาติอร่อยนะครับพี่น้อง และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นการทานแบบสดๆนะครับ หรือว่านำมา ทำส้มตำนะครับพี่น้อง หรือเป็นส่วนประกอบของอาหารก็ได้นะครับพี่น้อง และนอกจากนี้นะครับนำมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับมะละกอก็ยังมีประโยชน์นะครับ อีกมากมายนะครับ ที่หลายๆคน ยังบ่รู้นะครับพี่น้องนะครับบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงและต้านโรคร้ายต่างๆได้ดีพร้อมนะครับพี่น้อง ครับประโยชน์และสรรพคุณของมะละกอก็มีนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ มีสารนะครับ รักษาอาการปวดคอนะครับ ปวดกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องใส่รากมะละกอนะครับ ตัวผู้นะครับ แช่เหล้าขาวนะครับ ให้ท่วมทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับ และกรองเอาแต่น้ำนะครับ ถ้า แก้ปวดคอปวดเส้นปวดเอ็นนะครับพี่น้อง แล้วก็ลดอาการปวดบวมได้พร้อมนะครับ โดยการนะครับนำเอาใบมะละกอนะครับ ย่างไฟนะครับ หรือลวก กับน้ำร้อนนะครับ ใส่ประคบบริเวณที่ปวดนะครับพี่น้อง แล้วก็แก้ เคล็ดขัดยอกนะครับ ใส่รากมะละกอนะครับ สดตำให้แตกนะครับ ผสมกับเหล้านะครับ พอกบริเวณที่เขาปวดนะครับพี่น้อง แล้วก็อาการปวดประสาทนะครับ ใส่ใบมะละกอนะครับย่างสดนะครับ หรือว่าย่างไฟสดนะครับ หรือจุ่มน้ำร้อนลวกใส่ประคบบริเวณที่ ปวดนะครับ ที่มีอาการปวดนะครับ เมื่อมีอาการปวดตามข้อนะครับ หรือว่าปวดสันหลังนะครับ รับประทานนะครับมะละกอสุกนะครับ เป็นประจำนะครับ ป้องกันและบำบัดโรคอาการปวดข้อปวด หลังนะครับ ได้พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็โรคหูดนะครับ ให้สะกิดนะครับ หัวหูดนะครับ ให้เปิดแล้วนะครับ ย่างมะละกอนะครับทานวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับจนหายนะครับพี่น้องโดยการ แล้วก็ การเป็นแผลนะครับให้นำเอาผิว ของมะละกอดิบนะครับพอกบริเวณแผลเปลี่ยนนะครับวันละสองครั้งนะครับพี่น้อง นำผิวของเพิ่นนะครับ มาปก ตรงที่เขาเป็นแผลนะครับแล้วก็เพิ่นยังซอยนะครับลดอาการเท้าแตกได้พร้อมนะครับส้นเท้าแตกนะครับโดยการใส่ยางนะครับจากลูกสดๆนะครับมาทานะครับบริเวณที่เขาเป็นส้นเท้าแตกนะครับพี่น้องครับ ครับเพิ่นก็ยังมีสรรพคุณทางยานะครับหลายๆโรคเลยพี่น้องนะครับรักษาอาการที่เกี่ยวกับไข้เลือดออกได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ปรับปรุงนะครับระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอย เกี่ยวกับอาการย่อยอาหารได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ มะละกอสุกนะครับ แล้วก็ดีเอ่อแล้วก็ดีต่อตับนะครับและต้านการอักเสบนะครับพี่น้อง ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงนะครับในการเกิดโรคมะเร็งได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รักษาปัญหาผิวและส่งเสริมผิวให้แข็งแรงและสุขภาพดีนะครับพี่น้อง ต่อต้านไข้มาลาเรียได้พร้อมเด้อพี่น้องครับ ครับนี่ก็คือคุณประโยชน์ของมะละกอนะครับฝากสมุนไพรดีๆนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ อ่าบางคนก็กินอยู่ซุมื้อนะครับทานอยู่ซุมื้อนะครับส้มตำนะครับขาดบ่ได้นะครับของชาวอีสานนะครับ ครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนลาวไพ Channel นะครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังนะครับออกไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย การทำงานทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คนลาวไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ